เกษตรบ้านนา Channel สวัสดีค่ะ มื้อนี้พาทุกคนมาเล่นทุ่งเด้อค่ะเด้อ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์วันที่ยี่สิบหกมีนาคม ฝนก็บ่ตกค่ะพี่น้อง อันนี้มื้อนี้บ่ได้ทำงานวันหยุด พากันร้อนค่ะ อยู่บ้านบ่ได้ เลยพากันมา มานั่งเล่นทุ่งค่ะ ทุ่งของปู่นะคะ นาของปู่นะคะ บ่มีไผอยู่ เราอยู่ทางใดบุนี่ เอาเบ็ดมาสิดพร้อม <laughs> แห้งแล้งคักค่ะทุกคน พูดถึงว่ามันก็ มันก็เย็นกว่าอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ อยู่บ้านนี่ โอ้ย ร้อนสังกะสี ร้อนหลังคา กระทบกับแสงแดดแล้วเฮ็ดให้ไหม้แหม ให้ร้อนแบบไหม้ๆ มาอยู่นาก็ยังมีแบบว่ามีลม มีน้ำ มี มีต้นไม้อยู่เนาะ เดี๋ยวแพนให้ทุกคนดูนะคะ อันนี้นา อันนี้ถ้าฝนตกนี่คือเต็มนี่เลยเด้อค่ะ สระนี่ หน่วยนี่ เต็มแล้วก็ใสกว่านี้อยู่ ขนาดเดือนมีนานี่ค่ะ ร้อนสุดแล้วนะคะ เดือนมีนาฝนยังไม่ตกสักวัน ทุกคนค่ะ ทุกคน ลุงบุญไปไสแล้วเนาะ พู้นเพิ่นปลูกถั่ว ถั่วกับฟักทองหน่อยๆ แล้งคัก ต้องสูบน้ำออกจากสระ สูบไปหด ทางพู้นเพิ่นปลูกกันข้าวโพดค่ะ ลมมาก็รู้สึกว่าเย็นแหน่จักหน่อย เพราะว่ามีต้นไม้นะคะ เดี๋ยวพาทุกคนเดินไปฝั่งโน้นดีกว่า พ่อ พ่อสิตกฝั่งนี้บ่ ตกทุกฝั่งวะติ สิได้กินย้อนบ่ล่ะค่ะทุกคน ความสุขของกะทิ ให้เพิ่นนั่งตกอยู่นี่แหล้ว เราไปผูกเปลนอน จ้ะนะจ๊ะ ลังหาน เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นบอกเลข <laughs> อันนี้ก็เป็นสวนมะนาวนะคะ ขนาดฝนนี่บักนาวเต็มเลย วันนี้หน้าร้อน บักนาวก็บ่มีหน่วย เอ้ยสงสารบักนาวแท้ค่ะทุกคนค่ะ รกร้างมาก กำลังดอกกำลังดอก กำลังดอกเนาะ กำลังดอก เอาบักม่วงต้นนี้คือเป็นน่ากินแท้ บักม่วงเอียงพูน หน่วยเหลืองๆ ชึบชึบชึบ หญ้าใบไม้ต้นไม้ก็ แห้ง อันนี้ได้เดี๋ยวจักหน่อยสิพาทุกคนกิน บักม่วงเด้อค่ะเด้อ บักม่วง เฮ็ดแก้วมากินบักม่วงเด้อ บักม่วงส่ำนี้แล้วกำลังแซ่บ บักม่วงปีนี้บ่ค่อยดกปานใดค่ะปีที่แล้วนี่ดกดก มาเก็บอยู่นี่ล่ะไปกิน กำลังมีลูก กำลังมีลูก กำลังหน่วยน้อยๆฝนบ่ตกห่ำดอกบักม่วงบักม่วงเลยบ่ดก นี่ค่ะตรงนี้นี่เย็น เย็นคัก เก้าอี้ผ้าเดิม ลมมาแต่ละบาท เดี๋ยวจะพาทุกคนไปฝั่งโน้นเนาะ อุ้ยร้อน ฝั่งนี้ก็มีสระหน่วยหนึ่งนะคะ นี่เพิ่นก็ปลูกพริกไว้เนาะ เก็บมะม่วงไปกินก่อนเด้อ กินแบบสดๆมันจึงแซ่บ หน่อยนึง ทางนี้ก็เป็นพริก บักม่วงต่ำๆมีเต็มเลย เก็บมะม่วงไปกิน เนี่ยมะม่วงลูกได้แล้วลูกหนึ่งลูกหนึ่งก็พอแล้ว เฮ็ดพริกเกลือกินค่ะทุกคน ดอกก็มีเด้ กำลังดอก นี่ก็หน่วยน้อย อ้ายลม ลมมากก็มีแห้งค่ะ แต่ว่าแดดมันแห้งโพดมื้อนี้ แดดฮอดห้าโมงแลงกักเลย พอแต่หกโมงตะเว็นตกดินก็ เซาแดดแต่ก็ยังร้อนอยู่ เดี๋ยวดูบรรยากาศ ทุ่งนานะคะ ที่แสนสิฮ้อน แรงบักคักเลยค่ะทุกคน บ่น่าเชื่อ นู่นเห็นไหมเห็นวัวไหมตากแดดกินหญ้ากินหญ้าที่มันแห้งๆเลยค่ะทุกคน กินหญ้าแห้งตะลึตนงัวควายค่ะ ห่มก็บ่มีอยู่เนาะเบิ่งเฮ้ย แดดโพด เดี๋ยวซูมให้ทุกคนเบิ่ง เห็นไหม แรงคักแรงแน่เด้ ทางพุ่นจะเป็นบ้านคนเนาะค่ะเนาะ แรงมาก อันนี้ อยู่ใต้ร่มไผ่เลยค่ะเย็นอยู่ เวลาลมมากก็เย็นชื่นใจ มีนานะคะเดือนมีนาเมษานี่ร้อนสุดๆแล้ว ห้อยเพิ่นเฮ็ดถ่าน เผาถ่าน เอ้ยเนาะ ตะเลิดต้นต้นไม้ดอกไม้เนาะค่ะทุกคน แดดแห้งโพด อยากอันเพิ่นอยากเกิดอยากงามปานใดก็แดดแห้งคัก ทุกคน สงสารคนเฮ็ดงานตากแดดเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง งัวควายก็ร้อน บรรยากาศท้องทุ่งที่แสนจะแห้งแล้ง แต่ก็ยังดีที่มีร่ม มีร่มมีต้นไม้เนาะ เพิ่นได้เขาควายอิหยังมาไว้นี่ เขาควาย ของแท้เด้นี่ค่ะ บ่แม่นของปลอมเด้ สวยไหม ปกติเราเป็นคนเลี้ยงควายนะคะ แต่สมัยแรกๆเลี้ยงควาย เพิ่นเก็บเขาไว้ เห็นบ่ งามตัวละค่ะทุกคน เขาควายสวยมากเลย ได้ไปน้อ <laughs> ใจเพิ่นรักเนาะ ใจรักการตกปลา เพิ่น <laughs> ฮ้อนส่ำใดเพิ่นก็อดทนอยู่นะ เพิ่นฮักการตกปลาแรงๆ บางเทื่อก็ได้กินหลายอยู่เดะค่ะ ใจรักการตกปลา โอ้ย สงสารประเทศไทยเนาะ สงสารประเทศไทย ทำไมถึงร้อนจัง น้ำเต็มสระยังลดลงได้ ขนาดบ่ทันได้ฮอดเดือนเมษาเดะนี่ ยังไม่ถึงเดือนเมษาเลย ยังร้อนขนาดนี้ มีปลาอยู่เด้อค่ะ เหมือนกับว่าอั่น เพิ่นว่าเอาแหมาหว่านมันจั่งสิได้พู้นน่ะ โตปลาบ่อนเห็นบ่ ปลาบ่อนตัวบักใหญ่หนึ่ง แต่มันอาจจะลึงคน ทุกคนว่าพายุสิเข้านะคะ เขาว่าพายุสิเข้า วัน วันพุธเด้ วันอังคารวันพุธนี่แหละค่ะ พายุสิเข้า ทุกคนว่ามันสิ มันสิตกบ่ เบิ่งท้องฟ้าแจ่มใสแฮงตอนนี้ อิหยังพ่อ เมื่อกี้น่ะ <laughs> มันก็สิมีแต่ตัวน้อยล่ะมั้ง <laughs> เพิ่นบอกให้หว่านแหตัว บ่ได้อยาก บ่ได้อันนั้นปานนั้นเดะค่ะ มา มาตกเล่นซื่อๆ พูดถึงว่า ถ้าสิกินอีหลีก็หว่านแหเอาก็ได้ พอถึงเพิ่นมักตกก็ให้เพิ่นนั่งตก ปลาก็มีอยู่เด้ แต่ว่าเหลือแต่ตัวน้อยพะนะ แห้งแล้งเหลือเกิน ผู้ใดเอาหั่งต่อมาไว้ เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวหนูจะให้เบิ่งหั่งต่อ รังต่อ จักสะสมอีหยัง มีหอดรังต่อ เอ้ย เบิ่งลายมัน รังต่อนะคะ ผุแล้วนะคะ เก็บมาจะใส่บุ มาหอยไว้ มองนี่ก็คือว่าบ่มีคนอยู่นะคะ เฮ็ดไว้ซื่อๆ ตอนแรกเพิ่นสิเฮ็ดอันโคกหนองนาโมเดล เพิ่นว่า เราสิเฮ็ดโคกหนองนาโมเดลก็คือต่อไฟต่อหยังมาเรียบร้อย แต่ว่า เราอั่นสองเฒ่าเนาะค่ะ เราเริ่มอายุเริ่มหลายแล้วก็เที่ยว เที่ยว เที่ยวยาก ก็เลยปล่อยเห็นบ่นี่ ปล่อยให้มันรกรุงรัง แต่ว่าก็ยังปลูกผักปลูกนั่นปลูกนี่อยู่ หน้านาเพิ่นก็มาอยู่นาคือเก่าล่ะค่ะ แต่ว่าอยู่บ้านก็บ่มีคนอยู่ก็ต้องก็ห่วงบ้านจั่งซี้นะ ค่ะ วันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ มาเที่ยวเล่นอยู่ทุ่งซื่อๆดอกค่ะ ก็มาถ่ายบรรยากาศร้อนๆให้ทุกคนเบิ่งว่าทุ่งนาของเราฝนไม่ตกร้อนมาก ร้อนมากเพียงใดนะคะ <laughs> โอ้ย คันมีฮ่มอยู่จั่งซี้ก็โอเค ก็ดีก็อยู่บ้านไง อยู่บ้านนี่ย่างไปกลับไปกลับมาร้อนแรงนะคะ อยู่บ้านมันบ่ค่อยมีต้นไม้ อยู่ยากอยู่ค่ะ เพราะว่าอากาศช่วงนี้ร้อนร้อนร้อนบักคัก คันตากแดดส่ำว่าเราไปอยู่กลางไฟนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอเกษตรบ้านนา Channel นะคะ ก็เฮ็ดคลิปมาเรื่อยๆเรื่อยๆเฮ็ดแหน่บ่เฮ็ดแหน่แต่ว่าหั่นเดี๋ยวก็สิพยายามเฮ็ดคลิปให้ทุกคนเบิ่งนะคะ สิบ่พยายามให้มันขาดนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอสวัสดีทุกคนนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนร่างสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ นะคะ ขอให้มีกำลังใจในการทำงานนะคะ มื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ